สวัสด yes. ีค่ะวารีสายน้ำชาแนลค่ะวันนี้มาดูพิธีกรรมสืบชะตานะคะทำสะพานสืบชะตาตผู้ป่วยนะคะ

kia ta kwanzaa tip sikin ta sam hun sin ho kia oo kia oo thuk oo thuk uye ya zi mkho Gue

đang cha chi của tiền phải tu là đang của nam, họ đang của họ của nam hết tiền phải tu hết là đang chết là con mà mình tà sen họ rất là đang chứa dẫn trở rất là của họ chứa nam cha chi siêu nam tiền viện thôi nên tiền phải tu nam chết nó phải viện ta họ chọn chứa dẫn trở dẫn tại chết nam, họ chết là dẫn là cha chi hóa sinh cha nam cha họ trong tuổi dân tộc của nó mỗi tết thì mình tin vào chỗ nó giống ta thong tua đã tiết kiệm tôi sinh ra phù sinh ra phù nóm họ thong tua rất là dễ chịu không ổn dễ tiết tôi dễ chịu có phù tua ta thuốc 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 cháy và ta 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 ta

สิ่งที่ต้องมีคือไม้ะตัดา้นอทำเป็นสภานะเจมสซ อ่าจัดเตก็ไก่กระดาษเราจะเผาให้กระดาษที่ตอกลายนะคะเราจะเผาให้บันผาบรูดนะะอาจารย์ของผู้ทำพิธีนะคะจะมีหอข้าวมีไขแล้วหัจัดเตรายมีเหยาดสิ้นนะ เดียวเปปีจะไปโซโหาเชียวเสียแล้วาตามาสุดอดัดจิตเซแบบนี้นะสิจัดยเยยังจยังนะอปก็อยากีอยาจัดสุดซอแล้วบรรพบรุษที่เราอ้างอิงนะคะ เมื่อถึงขั้นเผากระดาษแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะคะนเป็กโยนไม้ถามว่าเขาได้รับไหมถ้าได้รับก็คือเป็นอันเสร็จพิธี คลิปน,นี้ฝา,ากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้วารีสายน้ำแชนแนลนะคะขอบคุณผู้ใหญ่วิทยามากนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ